เดี๋ยวคืนนี้ก็มีเรื่องคุยกัน แล้วตอนแรกวันนี้ให้นักข่าวไปเฝ้าเลยนะ เพราะรู้สึกว่า
สังเกตดูแล้วไม่เปิดอะไร
คือผมสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับคนคนนี้ แต่ยังไม่บอกตอนนี้นะ ดูไปเรื่อยๆก่อน รอคนอื่นๆด้วยอันนี้เป็นช่องหลักแล้วนะครับฝากกดติดตามได้นะฝากกดติดตามหน่อยนะ
จำไม่ได้เลย จำไม่ได้ ตอนแรกว่าเสื้อขาว
มีบางคนถามทางไหนก็ทางนี้แหละฮะ
แล้วตอนประมาณตี 3เป็นเสื้อว่าเสื้อสีอะไรนะ
ดูทางนี้นะดูทางนี้นะ นี่ เป็นช่องหลัก จริงๆวันนี้เขาให้เปิดกลับมาตอนเที่ยงครึ่ง
เออใช่ตอนนั้นเปลี่ยนเสื้อหรือเปล่าเขาเปลี่ยนไหมได้ดู
แต่ไม่รู้จะไลฟ์คุยอะไรนะฮะ ก็เลยเนี่ยมาเปิดตอนใกล้จะจบผ่านทางรายการลุยชนข่าวนะครับ
วงจรปิด เปลี่ยนเป็นเสื้อสีเขียวหรืออะไรนะใช่ไหม
ฝากกดติดตามฝากเคาะจอเคาะใจด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเราคุยกันนะครับ
ไม่เห็นเลยตอนนี้
คุณผู้ชมครับกลับมาอีกเรื่องหนึ่งมันมีเรื่องหนึ่งซึ่งเมื่อวานเนี้ยเอาจริงเราก็ได้คุยไปบางส่วนนะแต่ยังไม่ได้ออกอากาศทางนี้
อืม
คือให้ผู้สื่อข่าวไปตาม จะเรียกว่าเป็นเคสคาร่า2ถามว่าทำไมต้องเรียกว่าคาร่า2คือคาร่า1เนี่ยคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมเรื่องท้องทิพย์อันนั้นจบไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ปรากฏว่ามันมีเรื่องใหม่คุณผู้ชมฮะอันเนี้ย คือทางเพจไม่ใช่ทางเพจสิทาง TikTok ของเจ๊ปากแดงเขาลงเรื่องเอาไว้
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูภาพตัวอย่างก่อน แล้วมีหลาย ๆ ภาพ คือถามว่ามันเป็นท้องทิพย์อีกแล้ว
อืม
แล้วไอ้คำว่าท้องทิพย์ครั้งเนี้ยมันพีคยิ่งกว่านั้น คือคาร่าสองที่บอกว่าเป็นท้องทิพย์อะคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมมันจะไม่เหมือนกับคาร่าหนึ่งน้องคาร่าหนึ่งกับพี่บีอันนั้นจบไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวที่เหลือก็ไปพิสูจน์กันตามกระบวนการทางกฎหมาย
ค่ะ
ครั้งเนี้ย คุณผู้ชมครับ เห็นบอกว่าไม่ใช่เป็นการลวงหน้าแต่ลวงว่าท้อง
อืม
แล้วก็เอาเรื่องราวท้อง แล้วบอกว่าตัวเองเนี่ยมีลูกด้วยนะ
ค่ะ
เอามาลงผ่านทาง TikTok โดยมีคนสงสารแล้วก็เห็นใจในชะตากรรมของผู้หญิงคนนี้ แหมเอางี้ผมเรียกคาร่าสอง เพราะประเด็นคือครั้งเนี้ย เป็นผู้หญิงคนหนึ่งเราเรียกคาร่าสองแต่คาร่าสองคนนี้คุณผู้ชมฮะเขาไปรู้จักถึง3คนกับผู้ชาย
อืม ค่ะ
แล้วผู้ชายทั้ง3คนที่เขารู้จักคบตั้งครรภ์
อืม
ลูกหลุดคบตั้งครรภ์ลูกหลุด
ค่ะ
คบตั้งครรภ์ลูกหลุด จนคนที่เขาติดตามเรื่องเนี่ยตอนแรกเนี่ยที่น้องไปรู้จักกับผู้ชายคนที่หนึ่งอ่ะผมเล่าย่อๆเนี่ย รูปที่น้องลงผ่าน TikTok ว่าน้องตั้งครรภ์
อืม
แล้วมีแฝดสามแต่ชีวิตน้องก็น่ารันทดอีกเพราะจริงๆท้องเนี้ยกับชายคนที่3เนี่ยนะฮะมันจะต้องเป็นแฝดสี่แต่ลูกหลุดอีกแล้วเหลือแค่เด็ก3คนเนี่ยนะฮะชื่ออะไรนะเวลาวินาทีอะไรนะ
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ นาที
นาทีเนี่ยนะฮะเดี๋ยวขอดูทั้ง3คนผมเล่าย่อๆอ่ะเปิดเพจชายทั้ง3คนหน่อย คู่กับรูปเด็ก ซึ่งเขาเชื่อว่าเป็นเด็กทิพย์อีกเหมือนกันเนี่ยนะฮะ ทีมงานเพจผู้ชายนี่ฮะขึ้นคู่กับรูปเด็กฮะ ประเด็นคืออย่างนี้ ผมเล่าย่อๆ คือเรื่องนี้ต้องบอกว่าทางด้านเจ๊ปากแดงเนี่ยเขาจะมีช่อง TikTok ของเขาแล้วเขาลงเอาไว้
ค่ะ
คนที่หนึ่งเลยที่คาร่ารู้จักเนี่ยคุณผู้ชมฮะเขาบอกว่าเป็นนักบิน
อืม
แล้วอยู่ๆเขาก็ตั้งท้องกับนักบินแล้วตอนนั้นเนี่ยตัวคาร่าเองเนี่ยบอกว่าตัวเองเนี่ย
ค่ะ
เป็นเหมือนกับพาหะ ทาลัสซีเมียถูกไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
เลยอยากจะขอเลือดฝ่ายชายเนี่ยเพื่อจะมาตรวจแต่ฝ่ายชายก็ไม่ยอมให้
ใช่
จนกระทั่งสุดท้ายน้องเองเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าสุดท้ายเนี่ย เขาก็เลยต้องยุติการตั้งครรภ์ถูกไหมครับเมย์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วมันเหมือนกับว่าตัวเขาเองเนี่ยที่มันเจ็บช้ำที่สุดกับผู้ชายคนที่หนึ่งเพราะอะไรไหมฮะนักบินคนนี้มีเมียอยู่แล้ว
ใช่
แล้วนักบินมาหลอกเขาสุดท้ายเมียนักบินก็จะมาฟ้องเขาอีก
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมฮะใครฟังเรื่องแบบนี้ก็น่าเห็นใจใช่ไหมว่าคาร่าสองเจอนักบินหลอกแล้วตัวเองก็ตั้งครรภ์จะเอาเลือดผู้ชายเนี่ยมาตรวจว่าเป็นพาหะโรคทาลัสซีเมียไหมผู้ชายก็ไม่ให้สุดท้ายเนี่ยหนูต้องยุติการตั้งครรภ์แล้วจะเจอเมียหลวงเขาฟ้องอีกอันนี้คือคนที่หนึ่ง
ใช่ อืม ค่ะ
ประเด็นนะเดี๋ยวมีไทม์ไลน์คนที่หนึ่งด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีไหมนักบินเดี๋ยวขึ้นไทม์ไลน์คนที่หนึ่งคู่กันเลย นี่ฮะ นักบินนี่คือไทม์ไลน์สุดท้ายพยายามบอกเนี่ยผู้ชายจะต้องมาตรวจนะฉันท้องกับเธอนะแต่ดูเหมือนกับฝ่ายชายเองก็ไม่ยอมมาตรวจจนในที่สุดน้องก็บอกว่าน้องเนี่ยเกิดความเครียด
ค่ะ
และก็ถูกภรรยาหลวงของนักบินฟ้องเจอไหมครับทีมงานฮะ เจอไหมเอาขึ้นให้ไวหน่อยนะฮะ ขนาดเดียวกันเนี่ยอันนี้คือนักบิน ยังไม่เจอมั้งเนี่ย นี่ฮะ ถูกไหมเนี่ยเปิดจอมอนิเตอร์ผมหน่อยสิ ประเด็นก็คือพอคนที่หนึ่งผ่านไปเขาเหมือนกับว่าตอนนี้เขาก็ต้องการหาเงินที่จะสู้คดีแล้วก็เหมือนกับอยากจะเปิดรับบริจาคถูกไหมเมย์
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
คนก็เริ่มน่าสงสารแล้วแต่สักพักหนึ่งพอเลิกกับนักบินไปคราวนี้เป็นสามีจีนอีก
อืม
สามีจีนเนี่ย สามีจีนอันนี้ผมเล่าให้ฟังย่อๆแล้วกันนะฮะอ่ะเพจซ้ายมือเปลี่ยนเป็นรูปเด็กเลยก็ได้จ้ะ
ค่ะ
สามีจีนพอคบกับสามีจีนอยู่ๆเขาก็บอกว่ากับสามีจีนคนนี้เปย์เขาทุกอย่างและ เธอก็ลงภาพว่าตัวเธอเองเนี่ยมีเลือดไหลออกจากจมูกถูกไหมฮะแล้วก็บอกเนี่ยหนูโดนผัวจีนทำร้ายอีกแล้วสุดท้ายไอ้ที่หนูจะได้ดีเนี่ยนะแล้วจะแต่งงานกับผัวจีนเนี่ยก็คงจะไม่ได้อีกแล้ว
อืม ใช่ค่ะ
แล้วหนูเครียดมากเลยเพราะเมียหลวงของผัวคนที่หนึ่งจะฟ้องหนูเลยจะขอยืมเงินแฟนคลับหน่อย
อืม
คุณผู้ชมฮะแฟนคลับก็เริ่มตังหงิดตังหงิดใจแล้วบอกเฮ้ย
ค่ะ
ไอ้ผัวคนที่หนึ่งน่ะสงสารแต่อยู่ๆก็มาบอกว่า ผัวคนที่สอง
ค่ะ
ทำร้ายอีกแล้วและจะขอเงินอีกแล้ว
อืม ใช่
เขาก็เริ่มทะแม่งทะแม่งแต่ในระหว่างนี้น่าจะมีบางคนบริจาคให้ไปแล้วนะฮะ
ค่ะ
จนสุดท้ายเลยชายคนที่สามชายคนที่สามเนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นทนายความ
ใช่ค่ะ
โดยทนายความคนนี้รู้จักเพราะว่าไปปรึกษาหลังจากเมียหลวงของผัวคนที่หนึ่งจะฟ้องก็ไปรู้จักกับทนายพอไปรู้จักกับทนายปรากฏว่าเกิดความสัมพันธ์อันดีต่อกันและก็ท้องอีก
อืม ค่ะ อืม
ท้องนี้แหละคุณผู้ชมฮะก็ลงรูปอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าตัวเนี้ยเป็นท้อง84แต่จู่ๆลูกก็หลุดอีกเหลือแค่83แล้วก็ถ่ายรูปเด็กเมื่อกี้เนี่ย3คนคุณผู้ชมฮะเอามาลง
อืม
TikTok
อืม
จนกระทั่งหลายคนที่เริ่มบริจาคไป เขาเริ่มตังหงิดใจแล้วว่าเอ๊ะไม่เห็นเอาลูกออกมาสักทีถูกไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่เห็นเอาลูกออกมาสักทีภาพ83เมื่อกี้ฮะที่เขียนชื่อ จนตอนหลังคุณผู้ชมฮะก็มีการไปรวมผู้เสียหาย
อืม
จนมีบางคนเสียหายเนี่ยหลายหมื่นนะฮะเนื่องจากเชื่อเธอแล้วก็บริจาคไปให้คนที่หนึ่งชื่อว่าคุณเจนเดี๋ยวลองฟังเสียงสัมภาษณ์คุณเจนหน่อยคุณเจนเนี่ยแกเป็นคนพิการด้วย
ค่ะ
แล้วแกเกือบจะหลงเชื่อแต่สุดท้ายหลังจากเห็นเรื่องคาร่าสองลงมาแบบนี้เนี่ยนะฮะแล้วเขาก็แปลกใจเขาบอกเฮ้ยทำไมอยู่ๆท้องกับคนที่หนึ่งแล้วอยู่ไปได้ผัวคนที่สองแล้วก็มาท้องไวมากกับผัวคนที่สามเขาเลยเริ่มแปลกใจและคาร่าสองก็มาขอยืมเงินเขายืนยันว่ามีบางคนโดนยืมหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นลองฟังเสียงคุณเจนดูก่อนฮะ
เราก็เริ่มมาเอ๊ะกันเอ๊ะ
อันนี้ของเจน
ทำไมมีเอกสารว่าตัวเองป่วยอย่างนั้นอย่างนี้แต่ไม่มีสมุดชมพู
ขึ้นเพจเจนหน่อยขึ้นเพจเจนหน่อย
อันนี้คือหนึ่งแล้ว พอ
อะไรนะ
คลิปปิดค่ะ
สอง พอได้คอกันปุ๊บ
เป็นบุกจับกบ
เขาทักมาว่า
กบอะไรวะ
น้องคะพี่ขอยืมเงินตรงนี้ได้ไหมพี่
กบเขาพนมส่งยาบ้า
ฮะ
อยากจะขอไปจ่ายค่ายาค่าตู้อบลูกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าใกล้คลอดแล้ว
บุกจับกบเขาพนมส่งยาบ้าตำรวจไปบุกจับมีวงจรปิดแล้วก็มีภาพชี้ของกลางเป็นยาบ้า 10,000 เม็ดค่ะ
100 กว่าบาทไม่ถึง 200ด้วยค่ะ
เฮ้ยอันเนี่ยไม่เอาเนี่ยมีอันอื่นไหม
หนูก็เอ๊ะ
มีช้าง
มันค่ายาอะไรค่าตู้อบอะไรเพราะว่า
มีช้างชนประตูพังไม่กลัวคนออกมาเดินเอา
เอาอันนี้เลย
ลูกเขาอ่ะมันไม่น่าถึง3-4
ช้างนะคะ
เดือนเลยระหว่างที่เขาท้องสามเนี่ยค่ะเขาก็มีปัญหาก็คือ เย็บมดลูกแท้งคุกคามมาอีกแล้วเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยต้องการเงินตรงนี้ไปจ่ายค่ายาค่าหมออะไรของลูกเขาเนี่ยค่ะพอครั้งที่สองทักหนูมาอีกก็ขอยืม80 บาท 80 บาท ใช่ค่ะบอกจะไปจ่ายค่ายาแต่ก็ไม่รู้ว่าค่ายาอะไรนะคะ
ฝากขอใจขอจอขอจอเข้าใจหน่อยนะฮะอันนี
ไม่ได้ให้เลยค่ะเพราะหนูถือว่าแบบเพิ่งรู้จักเขาแล้วก็
้ กลับมาช่องหลักแล้วนะครับกลับมาช่องหลักแล้วนะ
ไม่เคยเห็นหน้า
ฝากด้วยสวัสดีทุกท่านนะครับ
หนูก็บอกไปว่าหนูอ่ะไม่มีนะหนูจ่ายค่าคอร์สเรียนไปนะอะไรอย่าง
คุณผู้ชมครับขณะเดียวกันเนี่ยวันนี้มีอีกคนหนึ่งชื่อว่าคุณแววคุณแววก็ให้สัมภาษณ์กับช่อง8เหมือนกันว่าไปรู้จักคาร่า2ผ่านทาง
ค่ะ
TikTok โดยเรื่องราวของคาร่า2มันชวนน่าสงสารอย่างที่บอกและเห็นใจและตอนนั้นมีคนติดตามคาร่า
อืม
20,000 กว่าคนและ ยอมรับว่าเริ่มเอะใจเพราะอยู่ๆคบเสร็จก็ลูกหลุดคบอีกคนก็ลูกหลุดนะฮะจุดที่เริ่มต้นสังเกตคาร่า2ว่าน่าจะท้องทิพย์เพราะเริ่มมีการทักไปยืมเงินบรรดาแฟนคลับที่กดติดตามใน
ค่ะ
TikTok โดยมีการส่งข้อความไปหาใช่ไหมและเป็นข้อความเดียวกันหมดเลย
อืม ใช่
ทำให้ทุกคนสงสารและให้ยืมเงินต่อมาไม่นาน1 เดือนผู้ก่อเหตุเริ่มโพสต์เรื่องราวของตัวเองบอกกำลังท้อง 83 83 84เนี่ยนะฮะที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังและอยู่ๆก็มีเหตุการณ์ลูกหลุดอีก
อืม
ซึ่งเขาไป search ดูเลยว่า
อืม
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นสุดท้ายรูปที่โพสต์เป็น AI
อืม
เขาเลยบอกอ้าวนี่หลอกคนที่กำลังติดตามใน TikTok เพื่อจะขอเงินอย่างนั้นหรือไม่ฟังเสียงแววหน่อยฮะ
คือจริงๆเนี่ยรูปเด็กเนี่ย
แชทนี้คืออะไรเอ่ยเปิดเพจแววก่อนเอาเพจแววขึ้นมาก่อน
ทุกคนสงสัยอยู่แล้วเพราะว่า น้องเตย คือ มันเป็นรูป AI อ่ะ คือรูปตุ๊กตายางอะค่ะมันเหมือนไปก๊อปคือนางอะไปก๊อปเอารูปของทาง
สวัสดีนะครับอันนี้เป็นช่องหลักแล้วนะครับ
เขาเรียกอะไร เพจลูกแฝดที่ในเฟซนะ
วันนี้เราจะต้องระมัดระวังอย่างยิ่งยวดนะครับ
ไปก๊อปเอารูปเขามาแล้วก็มาดึงหน้าดึงตา
คือถ้าเกิดมีคำไหนหลุดเนี่ยผมกดปิดเลยนะ เมื่อกี้
คือเหมือนดึงจมูกให้ยาวขึ้นอะไรเงี้ย
เปิดรอบหนึ่งแล้วปิดไปแล้วนะฮะกลัวเดี๋ยวปลิวนะฮะ
ใช้ AI ทำ
เขาเพิ่งเปิด
คือเรารู้เลยว่า
ฝากกดติดตามคืนนี้มีเรื่องคุยด้วยแล้วก็สำคัญด้วยนะฮะ
มันไม่ใช่รูปของเด็กที่แรกเกิด
น่าจะได้ฟังจากปากเจ้าตัวว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ยังไม่บอกตอนนี้นะ
ประมาณนี้แล้วก็ เรามาเอ๊ะตอนที่ว่า นางบอกว่านางเสียชีวิตไป5 วันแล้วนางฟื้นขึ้นมาแต่ลูกในท้องอ่ะยังอยู่
เอมนี่ก็มาอีกคนหนึ่งนี่
ใช่ค่ะ
นางบอกว่าตอนที่นางเสียชีวิตเนี่ย
มีเพจด้วยนะคะเอม
คือนางก็ยังท้องอยู่นะ นางภาวะหัวใจแตกสลาย นางใช้คำพูดอย่างนี้ว่าภาวะหัวใจนางแตกสลายแล้วก็ ทำให้นางช็อก แล้วก็ เสียชีวิตไป
คุณผู้ชมครับ และปรากฏว่าวันนี้ช่อง 8 ก็ไปเจอกับผู้เสียหายอีกคนหนึ่งอีกชื่อว่าคุณเอม
อืม ค่ะ ใช่
เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นในสังคมไทยมันมีท้องทิพย์เยอะเหลือเกินนะฮะในประเทศไทยเนี่ยเอมเป็นยังไงครับเมย์
อืม เอ็มก็เหมือนคนอื่นๆค่ะ ก็คือติดตามจากโพสต์ใน TikTok แล้วก็สงสารเขาค่ะ
โอ้โห
แล้วก็มีติดตามเรื่องราวชีวิตโดนฝ่ายชายทิ้งตัดพ้อคลอดแฝดลูกสามอะไรเนี่ยนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณเอมให้ยืมไปทั้งหมดน่าจะประมาณ 4-5 หมื่นบาทค่ะ แต่ตอนนี้ได้คืนมาครบหมดแล้วนะคะ แต่กว่าจะคืนมาได้เห็นบอกว่าก็มีอ้างเหตุผลต่างๆนานาที่ไม่ยอมคืน ซึ่งกว่าจะได้เงินมาก็ยากมากค่ะ
อย่างคนแรกอะค่ะซีซั่นแรกเนี่ยก็คือเขาก็บอกว่าเขาอะไป featuring กับผู้ชายเนาะแล้วก็แบบท้องแต่ผู้ชายอะเขาเหมือนไม่ เหมือนแบบเขาเรียกอะไรจะเอาอยากได้ผลเลือดมาตรวจอะไรประมาณเนี้ยค่ะเราก็ไม่ได้สนใจอะไรทั้งหมด
ฝากกดติดตามด้วยนะครับนี่คือช่องหลักของผมพุทธอภิวรรณนะครับแล้วก็สวัสดี
เราก็ไม่ได้สนใจอะไรทั้งหมดเนาะ ก็แบบรู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องของเขาแต่ก็รู้สึกว่า
15,000 กว่าท่านนะครับวันนี้เดี๋ยวเราคุยกันนะ
มัน ก็อยากเป็นกำลังใจให้เขาเพราะ
ที่วันนี้ว่าจะไม่ไลฟ์แล้วนะแต่บังเอิญว่าเอาสักหน่อยเพราะช่องอุตส่าห์เขาให้ comeback กลับมาแล้วเนี่ยนะแต่วันนี้เดี๋ยวเราจะคุยกันเรื่องบางเรื่องรอติดตามก่อน
ใช่ เสร็จแล้วเขาก็เริ่มมาเข้าเรื่องว่า เขาจะต้องใช้เงินทำนู่นนี่นั่น แล้วเขาหมุนไม่ทันจะขอยืมหน่อยอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็เริ่มยืม
น้องนักข่าวกำลังอยู่กับคนบางคนนะฮะ แต่ยังไม่บอกดีกว่า
มีทั้งเรื่องเติมน้ำมัน
คือ ผมเนี่ยสงสัยเองว่าเฮ้ย
ต้องไปจ่ายค่าทนาย
ชีวิตเขาเปลี่ยนแปลงได้ขนาดนี้จริงหรือเปล่าหรือเขาสร้างคอนเทนต์
ต้องเป็นค่าเดินทางเดี๋ยวจะทำนู่นนี่คือหลายอย่าง
ทั้งหมดนี้เดี๋ยวคืนนี้ตามกันสดๆนะฮะผ่านทาง TikTok นะ
ด้วยความที่เขายืมยอดทีละไม่เยอะมาก แรกๆนะคะมันก็ไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นก็เลยรู้สึกว่าไม่เป็นไรถ้าไม่ได้คืนก็ถือว่า
แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับคาร่า2ด้วย
ค่ะ อืม
ล่าสุดเราโทรศัพท์ไปหาน้องคาร่า2นะฮะเอาเป็นว่าเบื้องต้นน้องคาร่า2ยืนยันว่าทุกเรื่องหนูคืนเงินหมดแล้ว
อืม ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะ แต่เราก็ถามอ่ะบอกคาร่า2และไอ้ที่หนูบอกหนูท้องแฝดเนี่ยนะหรือแม้แต่ท้องแล้วลูกหลุดเนี่ยมันจริงเท็จประการใดคาร่า2บอกหนูไม่ขอตอบถูกไหมฮะ
อืม ค่ะ
แล้วใครก็ตามที่ทำให้หนูเสียหายหนูจะดำเนินคดีแต่หนูขอยืนยันว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ของหนูหนูคืนเขาทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วถูกไหมฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้เอาเป็นข้อมูลจากคาร่าเขายืนยันมาแบบนี้เนี่ยนะฮะ
อืม
เราจบเรื่องนี้เอาประมาณนี้ก่อนส่วนอีกเรื่องหนึ่งวันนี้เอาเรื่องใหญ่หน่อย แพทยสภาลงมติเป็นยังไงครับเมย์วันนี้
ค่ะ วันนี้ค่ะทางด้านกรรมการแพทยสภานะคะมีการประชุมกันในวันที่ 12 มิถุนายนแล้วก็ลงมติเรื่องของแพทย์ 3 คนนะคะซึ่งหลังจากคุณสมศักดิ์รัฐมนตรีสาธารณสุขซึ่งเป็นนายกแพทยสภาพิเศษวีโต้มาวันนี้การลงมติเรียกว่าท่วมท้นสำหรับแพทยสภามีการเข้าประชุมทั้งหมด 69 ท่านค่ะ
นี่และมติที่ออกมาทีมงานเปิดเพจก่อนเลยก็ได้ครับนี่เดี๋ยวค่อยดูบรรยากาศเพราะบรรยากาศคุกรุ่นมากนะฮะตั้งแต่ท่านรัฐมนตรีมาใช่ไหมเดี๋ยวค่อยว่ากันนี่สุดท้ายลงโทษหมอ
ค่ะ ค่ะ ใช่สุดท้ายลงโทษหมอยืนเรียกว่าขัดแย้งกับมติวีโต้ของรัฐมนตรีสาธารณสุขอย่างสิ้นเชิงนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าคะแนนเสียงครั้งนี้เนี่ยท่วมท้นมากเพราะวันนี้คุณหมอประสิทธิ์ที่แถลง
2 ใน 3
2 ใน 3 แต่บอกว่า60คือ60ขึ้นซึ่งวันนี้พี่ตู่จตุพรพรหมพันธ์เนี่ยให้ข้อมูลกับเราบอกว่ามีหมอ3คนใช่ไหมคะไม่ได้บอกว่าคนไหนเท่าไหร่นะแต่มี67
โอ้โห
65 65จาก 68อ่ะ
วง จาก68คนที่เข้าประชุมโอ้โหเฮ้ย
ใช่ใช่ ใช่
มันขนาดนี้เลย
ค่ะ
แล้วนี่จะนำมาสู่เรื่องที่ว่าคุณทักษิณอนาคตจะไปยังไงต่อในชั้นศาลใช่ไหมเมย์
อืมใช่ ใช่ค่ะ
นี่ฮะเมื่อหมอโดนลงโทษ
ใช่
ล่าสุดขอดูบรรยากาศหน่อยวันนี้ก็ดุเดือดเอาตั้งแต่เดี๋ยวก่อนจะฟังคุณหมอประสิทธิ์ท่านแถลงนะ
ค่ะ
ผมขอเอาบรรยากาศตั้งแต่ตอนบรรดาคณะกรรมการแพทยสภามาก่อนนะทีมงาน
อืม ค่ะ
ไล่เรียงตั้งแต่แพทยสภาวันนี้เขาเดินทางมาประชุมพร้อมกันเนี่ยคุณผู้ชมครับโดยตอนเช้าที่ผ่านมาเลยวาระสำคัญก็อย่างที่บอกเรื่องของการพิจารณาเรื่องการ
ค่ะ
ลงโทษคุณหมอ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยตอนที่บรรดาคณะกรรมการมาเนี่ยคุณผู้ชมฮะต้องยอมรับว่าบรรยากาศค่อนข้างที่ยังเป็นปกติยกตัวอย่างนะฮะขอยกตัวอย่างสักนิดหนึ่งอย่างที่ทางด้านของรองศาสตราจารย์นายแพทย์ฉันชายสิทธิพันธ์ท่านคณบดีแพทยศาสตร์จุฬาหนึ่งในคณะกรรมการแพทยสภาท่านมาในวันนี้ท่านก็บอกว่าท่านไม่มีความกดดันใช่ไหม
ค่ะ
ถือว่าเป็นเรื่องปกติให้ความสำคัญกับเรื่องวิชาชีพเชื่อว่าทุกคนรู้จักหน้าที่ของตัวเองหรือแม้แต่ทางด้านของคุณหมอประสบศรีอึ้งถาวรเป็นหนึ่งในกรรมการแพทยสภาคุณหมอก็บอกว่าไม่ได้กดดันเรื่องการลงมติในวันนี้เดี๋ยวมีเสียงบางช่วงบางตอนมั้งขอฟังบางช่วงบางตอนหน่อย
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ก็คือให้ท่านรัฐมนตรีชี้แจงได้เต็มที่ใช่ไหมคะ ก็มีเวลาให้แล้วค่ะ ประมาณ
ขึ้นคู่กับเพจนะเจ็บคอนะ ขณะเดียวกันที่ดูจะหนักหน่วงหน่อยก็คือตอนเอาตอนมาก่อนนะ เสียงโห่ดร.ธนกฤตจิตอารีรัตน์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุขเอาตัวของพี่ธนกิจมาถึงก่อนเอาเปิดเต็มจอเลยฮะทันทีที่มาถึงชู2นิ้วแล้วก็โชว์รูปตัวเองใส่เสื้อครุยเนติบัณฑิต
อืม
ไหนขอดูตอนโชว์รูปนักข่าวถามบอกอันนี้จะขู่แพทยสภาหรือเปล่าเพราะเหมือนกับว่าเป็นนักกฎหมายใช่ไหม
อืม ค่ะ เอากฎหมายมาจัดการไหม
จะเอากฎหมายเห็นไหมฮะเอาบาลงสิจ้าทีมงานมันบังอ่ะเห็นไหม เอาบาลงก็เปิดเสียงด้วยครับนี่ เน่
หล่อป่ะ2 นิ้วไงก็ถามว่าเตรียมอะไรมาเตรียม2 นิ้วไง ใช่ไหม ใช่ป่ะ ทำไมนะ โอ้ยเตรียมภาพสวยๆมาด้วยรู้ว่าอยากเห็นภาพเปล่า
คืออะไรคะ
อยากเห็นภาพเปล่า
อยากเห็นค่ะ
อยากเห็นภาพเปล่า
บรรยายก่อนก่อนเปิดก็ได้ค่ะ ไหนคะ
นี่ไง
คือต้องบอกก่อนว่าส่วนตัวพี่ธนกิจแกเป็นคนน่ารักนะ
อืม
แต่วันนี้ถ้าไม่พูดเรื่องส่วนตัวนะ พี่ธนกิจนี่กระแสสังคมก็หนักนะช่วงนี้
หนัก
โดยเฉพาะแน่นอนพี่ธนกิจปรากฏรูปคู่กับรัฐมนตรีสาธารณสุข
ใช่
แน่นอนแล้วคุณสมศักดิ์วีโต้ด้วย
อืม
ปรากฏว่าวันนี้คุณสมศักดิ์มาถึงตั้งแต่นาทีแรกเลยขอเต็มเปรมนะเห็นบอกเสียงโห่ลั่นเลย
ค่ะ
เปิดเสียงขึ้นมานี่
คุณผู้ชมครับตอนนี้มีเสียงโห่จากประชาชนที่มาปักหลักนะฮะอยู่ที่ หน้า อาคารมหิตลธิเบศรนะครับ
ผมจะมีเอกสารให้
แต่วันนี้ท่านยืนยันว่ามาแบบเมื่อ วันนี้ท่านยืนยันว่าเรายังยืนยันเหตุผลของการวีโต้อยู่ถูกต้องไหมคะ
ครับ
และเอาตอนกลับเลยก็ได้ฮะหลังจากคุณสมศักดิ์เข้าไปพูดง่ายๆคุณสมศักดิ์เองไม่เห็นด้วยกับการลงโทษหมอถูกไหมฮะ
อืม ใช่ค่ะ
ปรากฏขากลับเลยครับทีมงานตัดไปขากลับเลยเห็นบอกมีบางคนจะปารองเท้าใส่เลยมันเกิดอะไรขึ้นขอขากลับเลยนะจ๊ะทีมงานด่วนเลยนะจ๊ะ
อืม คือ
คือแต่จริงตัวท่านเองก็ยังกล้ากดกระจกลงมานะเห็นไหมฮะอันนี้เป็นภาพเหมือนจะเอารองเท้าปา
ใช่ ใช่ค่ะ จริงๆมีตอนที่ก่อนจะเดินขึ้นรถเนี่ยนะคะท่านเดินลงมาเหมือนกับว่ามีคนจะเตรียมเอาไข่มาปาท่านหรือเปล่าก็ไม่รู้อะ
เป็นไง อ๋อแล้วท่านบอกว่าสูตรท่านแพง
แล้ว สูตรแพงใช่ค่ะ
ฝากกดติดตามด้วยนะครับคุณผู้ชมฮะ
ผมเสียดายสูตรผมว่าก็แทง
คุณผู้ชมครับ
เออ
สุดท้ายเลยฟังเสียงของทางด้านอาจารย์หมอแถลงหน่อยไหมวันนี้เม
ค่ะคุณหมอประสิทธิ์
ที่มติออกมาเป็นเอกฉันท์คุณหมอประสิทธิ์ลองฟังสักนิดหนึ่งฮะ
ค่ะ
คุณหมอประสิทธิ์วัฒนนาภาใช่ไหม
คณะ คุณหมอค่ะ
มีกรรมการแพทยสภาเข้าร่วมประชุมจำนวน 68 คน จากจำนวนกรรมการแพทยสภาที่มีสิทธิ์ลงคะแนนทั้งสิ้น 69 คน ได้พิจารณาการยับยั้งมติแพทยสภาของสภานายกพิเศษ
นี่เดือนอะไรนะมิถุนา
มิถุนาค่ะ
มีมติ
วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้ 12 พรุ่งนี้ 13 พรุ่งนี้ศาล
ด้วยคะแนนเสียงเกินกว่า 2ใน
อ๋อพรุ่งนี้
ฎีกา
3ของคณะกรรมการ
อ้าว
อันนี้เส้นทางเอ็มเพิ่งส่งมาแพทย
ที่มีสิทธิ์ลงคะแนน
โอเค
สภา
ทั้งคณะ ยืนยันตามมติเดิม ของคณะกรรมการแพทยสภา เมื่อวันที่ 8 พฤษภาคมพุทธศักราช
คุณผู้ชมครับและหลังจากนี้4ด่านของทักษิณชินวัตรจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวลองเปิดเพจให้ดูสักนิดนึงนะครับเมย์ช่วยอธิบายหน่อยพรุ่งนี้
ค่ะ ศาลฎีกา
มี อ้าวเป็นยังไงจะเกิดอะไรขึ้น
คือวันที่ 8 พฤษภาคมจริงๆเรื่องของแพทยสภามีมติเอาผิดแพทย์3คนครั้งแรกเนี่ยนะคะจนกระทั่งคุณสมศักดิ์วีโต้มาแล้ววันนี้กรรมการแพทยสภาประชุมอีกครั้งเพื่อจะยืนยันมติลงโทษแพทย์3คนเหมือนเดิมก่อนที่พรุ่งนี้ 13 มิถุนายนค่ะศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองจะมีการนัดไต่สวนเจ้าหน้าที่แต่เนื่องจากว่าคุณทักษิณเนี่ยเพิ่งจะทำหนังสือขอเลื่อนส่งคำชี้แจงไปก่อนหน้านี้เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้คุณทักษิณบอกไม่ไปศาลนะคะแล้วก็มีกำหนดมีการนัดส่งคำชี้แจงอีกครั้ง 23 มิถุนายนที่ต้องไปติดตามกันแล้วหลังจากนั้นปปช.ตั้งคณะองค์ไต่สวนเจ้าหน้าที่รัฐ 12 รายด้วยกันค่ะ แล้วก็กรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐจะเรียกหน่วยงานชี้แจงเช่นรัฐมนตรียุติธรรมอธิบดีและกรมราชทัณฑ์ที่เรียกว่าคนที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานรัฐอาจจะโดนทั้งหมดทั้งยวงด้วยกันนะคะนอกจากนี้ค่ะก็มีทางด้านของเส้นทางนะคะวันนี้สรุปให้คุณผู้ชมฟังสักนิดนึงนะคะว่าเส้นทางกว่าจะมาเป็นเรื่องของการพิจารณามติของแพทยสภาในวันนี้นะคะ12 มิถุนายนเป็นอย่างไรบ้างเรื่องนี้นะคะมีความเป็นมาเป็นไปค่ะก็คือว่า 8 พฤษภาคมค่ะแพทยสภานะคะก็มีมติฟันโทษหมอ3หมอนะคะ27 พฤษภาคมคุณทักษิณพูดถึงแพทยสภาบางคนด่าในกลุ่มแชทไลน์กลุ่มอย่างที่ว่าค่ะแล้วก็ 28 พฤษภาคุณสมศักดิ์เทพสุทินส่งความเห็นยับยั้งก็คือวีโต้มติแพทยสภากลับไปเนี่ยนะคะและวันนี้ค่ะแพทยสภาลงมติยืน2
ตัวนี้
ใน 3 โทษคุณหมอ3คนค่ะ
ซึ่งวันนี้คุณจตุพรพรหมพันธ์มารายการคนดังนั่งเคลียร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ว่ายังไงบ้าง
วันนี้คุณจตุพรพรหมพันธ์เนี่ยนะคะก็มีการพูดด้วยเหมือนกันนะคะกับกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะบอกว่าจริงๆคุณทักษิณเนี่ยเหลืออิสรภาพอยู่ถ้าตัวยังอยู่ประเทศไทยอีกไม่กี่วันคนที่เคยหนีก็ต้องหนีคุณจตุพรมองว่างานนี้คุณทักษิณอาจจะหนีก็ได้นะคะและเชื่อว่ารัฐบาลอาจจะอยู่ได้ไม่กี่วันหลังจากคุณทักษิณมีอันเป็นไปจากคดีที่เกิดขึ้นกับตัวเองค่ะ
โอ้โห
อันนี้มองไปช็อตข้ามช็อตไปเลย
ซึ่งบางคนเองเขาก็ไม่ได้เชื่อคุณจตุพรเขาก็มองว่าคุณจตุพรเป็นเหมือนกับยืนคนละฝั่งแต่ก็ฟังไว้ก็ไม่ได้แปลกอะไรถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่
เชื่อว่าจะหนีเลยเหรอโอ้โห
ใช่คุณจตุพรบอกเชื่อว่าจะหนีเลย
ไหนลองฟังคุณจตุพรหน่อยฮะเชื่อว่าคุณทักษิณจะไม่อยู่แล้วฮะ
หลังจากนี้
นะครับ เพื่อที่จะได้สร้างมาตรถ้าแพทยสภาลงโทษ แพทย์ที่เกี่ยวข้อง
สวัสดีนะครับผู้ชมฮะอันนี้เป็นช่องหลักแล้วนะครับ
กับเรื่องชั้น 14นะครับไอ้ความเชื่อที่ประชาชนเชื่ออยู่เดิม
วันนี้ก็ว่ากะจะไม่ไลฟ์แล้วนะแต่บังเอิญว่ามีเรื่องนึงเดี๋ยวเราค่อยคุยกันแล้วกันเนาะตอนระหว่างไลฟ์เนี่ยนะครับ
ว่าไม่ได้ป่วยจริงนั้น ยิ่งเพิ่มน้ำหนัก
คราวนี้ต้องระวังคำพูดนะเพราะช่องหลักกลับมาแล้วไม่ควรจะโดนซ้ำเนี่ยนะฮะ
คือหลักการของบ้านเมืองนั้น ก็คือต้องทำให้กฎหมายเป็นกฎหมาย ผู้กระทำผิดต้องรับโทษทางอาญา
ผมกำลังดูไลฟ์อยู่นะครับอ๋อกำลังเข้ากันบ้านการเมืองอยู่นะ
ตามหมายจำคุกเมื่อคดีถึงที่สุด ต้องไม่มีอภิสิทธิชนไม่เป็นสองมาตรฐาน
เดี๋ยวจะจบแล้วเดี๋ยวส่งต่อให้ไอแป๊บหนึ่งนะ
นะครับเพราะฉะนั้นผลลัพธ์ในวันนี้นะครับ ก็จะเกี่ยวข้องกับแต่ละกระบวนการถัดจากนี้ ผมเชื่อว่าเวลาของคุณทักษิณก็คงจะเหลือเวลา นะครับเหลือ